ครับสวัสดีครับท่านที่ได้ชมและรับฟังทุกท่านนะครับ ขณะนี้นะครับ ทางพระสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับก็กำลังฟัง สวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมกับทาง ท่านพระครูนิเทศสารกิจนะครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้า สวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเสร็จแล้วก็จะมีการถวายจตุปัจจัยกัน พระพิธีนี้ทำหลังจากที่มีการ เบิกเนตร แล้วก็เจิมฐานพระพุทธรูปประจำวันที่ประดิษฐานอยู่กลางศาลาการประเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวันนะครับ วันนี้วันที่ 25 เมษายน 2558 นะครับ ทุกท่านที่ได้มาร่วมในพิธี อายุวัฒนมงคล 85 พรรษาของพระครูนิเทศสารกิจ แสดงขันติโกนะครับอดีตเจ้าคณะอำเภอราชสาร ซึ่งการจัดงานวันนี้นะครับ พระผู้เป็นประธานคือสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรนะครับ ครับที่ท่านเห็นพระภิกษุพระเถระแล้วก็เจ้าคณะ เจ้าวาดวัดต่างๆเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะ จังหวัดนะครับที่นั่งอยู่เบื้องหลังของสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ ก็มาร่วมฟังสวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพร้อมด้วย ญาติโยมนะครับพุทธบริษัท พุทธศาสนิกชนนะครับมาร่วมกันอยู่ในพิธี นี้ภายในศาลานะครับแล้วก็จะมีอยู่ด้านนอกและก็ด้านล่าง ครับพอดีนะครับพระคุณเจ้าครับ
บัดนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์19 รูป และประกอบพิธีเจริญพระพุทธ ได้แล้วสำเร็จเสร็จเบื้องหน้าเฉพาะองค์แรกองค์ปฐมประธาน ขอกรา รักเกล้าขอกราบอาราธนานิมนต์เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ได้ประเคนถวายชุดที่หนึ่งองค์แรกขอกราบอาราธนาชุดที่สี่ขอเรียนเชิญท่านสจจำรัสพุทธรักษา ชุดที่ห้าขอเรียนเชิญเจริญพรครอบครัวของท่านกำนันสมวยพุทธรักษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยขอเรียนเชิญ
ครับตอนนี้ก็จะเป็นการ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดังต่อไปนี้
ถวายจตุปัจจัยนะครับ
ครับใน ลำดับต่อไปก็เรียนเชิญท่านกำนันไกรสอนทิพวรรณท่านกำนันตำบลน้อยหรือคุณพี่มาลัยนะครับ กำลังสิริกุลนะครับเรียนเชิญด้านหน้าถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม นะครับ ต่อ พระสงฆ์สมณศักดิ์ซึ่งเจริญพระพุทธมนต์จบลงไปเมื่อสักครู่นะครับตามลำดับ นะครับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญนะครับในลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่าน ผู้ใหญ่อเนกนะครับ ปัญญวิทย์นะครับขอเรียนเชิญท่านกำนันสมคิดกำนันตำบลบางไผ่อำเภอเมืองแปดริ้วนะครับถ้าอยู่บริเวณนะครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญได้ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม ต่อพระเดชพระคุณพระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้ง19รูปนะครับเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็มีคุณพ่อบุญเติมคุณพ่อบุญโถมคุณแม่บุญเติมเนี่ยสวนเจริญนะครับเรียนเชิญนะครับที่ด้านหน้าเลย นะครับเรียนเชิญแล้วก็เรียนเชิญ คุณเพชรทิพวรรณจากกรุงเทพพระมหานครและก็คุณพิทักษ์นะครับคุณอุมาวันพิรัตน์นะครับเรียนเชิญนะครับถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมนะครับขอเรียนเชิญตามรายนามนะครับที่ได้กล่าว นะครับขอเรียนเชิญด้านหน้าขอเรียนเชิญเลย นะครับขอเรียนเชิญ นะครับแล้วก็ท่านต่อไปคุณอุไรวันมหาเทียนนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญชัยโย4993นะครับเรียนเชิญถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม นะครับต่อหน้าพระเดชพระคุณพระสงฆ์สมณศักดิ์นะครับเรียงตามลำดับนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญ นะครับแล้วก็เรียนเชิญครับเดี๋ยวก็จะได้กรวดน้ำพระพรนะครับถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเจริญพระพุทธมนต์ นะครับเพราะว่าเวลาก็อยู่ที่ พอดีพอดีนะครับหลังจากรับพรเสร็จเดี๋ยวจะได้น้อมกราบอาราธนา พระสงฆ์สมณศักดิ์นะครับทั้ง19รูปบวกช่วงเช้าอีก19นะครับประมาณสัก38รูปฉันภัตตาหารเพล บนศาลาการประเรียนด้านทิศตะวันตกนะครับด้านทิศตะวันตก ส่วนคณะสงฆ์ที่ติดตามนะครับพร้อมทั้งทางวัดเกาะแก้วเวฬุวันได้น้อมกราบอาราธนา พระคุณท่านฉันภัตตาหารเพลนั้นฉันด้านล่างศาลาการประพุทธที่สวดทักษิณานุปทานในช่วงเช้าและเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงนี้นะครับน้อมกราบอาราธนาพระเดชพระ
เมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังโตยะถา วิวัชชันตุ
ก็หลังจากที่ บรรดาพุทธศาสนิกชนนะครับ เจ้าภาพได้ถวายจตุปัจจัยให้กับพระคุณเจ้าที่ได้ ทำพิธีสวดจักรปวัตนสูตรแล้วนะครับ จากนี้ไปก็จะเป็นการ ประพรมน้ำมนต์ให้กับพุทธศาสนิกชนที่จะมาร่วมในงาน แล้วก็จะได้พระจะได้ฉันภัตตาหาร แล้วก็พุทธศาสนิกชนได้ทานอาหารกันต่อไปครับ ในช่วงนี้ขอพักการ พูดคุยกับทุกท่านไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ